สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พันก็เพิ่งอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็กำลังจะมาลงเซรั่มแล้วนะคะ ก็เลยจะแวะมาแนะนำให้ทุกคนดู คือบอกกันเลยว่าเซรั่มตัวนี้พันซื้อแบบเหมากล่องมาทุกคน ดูดิ หนึ่งกล่องจะมีด้วยกันทั้งหมดหกซองนะคะ พันใช้หมดไปซองหนึ่งแล้วนะ แล้วพันก็ค่อนข้างประทับใจกับผลเขานะ ก็คืออันนี้เป็นซองที่สองนะคะ ที่พันเพิ่งแกะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงไปแบ่งให้แม่กับพ่อคนละซองด้วยนะคะ จะได้แบบลองลองแบ่งแบ่งกันใช้ดู คือพันน่ะชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบสกินแคร์สำหรับคนที่นอนดึก ซึ่งส่วนตัวพันเองพันก็นอนดึกมากนะคะ ทุกคนบางทีก็ตีสี่ตีห้าซึ่ง การที่เรานอนดึกเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพผิวหน้าของเรารวมถึงผิวพรรณของเรามัน drop ลงไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมาอีกหนึ่งครั้งค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือ Lyse Bright Up and Tightening Double Serum ค่ะ เป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่อง ปรับผิวหน้าให้กระจ่างใสนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีตีนกาหรือว่ามีรอยอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เขาจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฮยา แปด ชนิด แปด ขนาด แปด โมเลกุลเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งการที่มีไฮยาเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ จะทำให้วิตามินหรือใดๆก็ตามเนี่ยซึมลงสู่ผิวหน้าของเราได้แบบลึกมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าซองนี้เนี่ยคนที่มีริ้วรอยก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเขามีมูแนปซินนะคะ ซึ่งมูแนปซินเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการทำให้การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อของเรานะคะ ลดน้อยลงไปค่ะ ก็จะส่งผลให้ใบหน้าของเราเนี่ยเต่งตึงมากขึ้นนั่นเองค่ะเขามันไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเลยนะ
เนื้อทุกคน
อันนี้คือพันน่ะทาทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็น คือก่อนหน้านี้พันจะใช้อีกแบรนด์หนึ่งที่พันเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยมันหมดใช่ไหมพันก็เลยไปซื้อตัวนี้มาใหม่นะคะ ที่สำคัญเลยคือกลิ่นเขามันหอมนะ พันค่อนข้างชอบกลิ่นเขามันเป็นกลิ่นที่แบบ มันเป็นกลิ่นแบบว่าบอกไม่ถูกอะทุกคน แต่พันรู้สึกว่ามันหอมนะคะ นี่พันก็จะทาทาทาไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือหน้าสดเลยนะ ให้ดูเนี่ย คือแบบ เนี่ย คือเรารู้สึกว่าใช้แล้วผิวหน้ามันดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยทางแบรนด์ Lyse เขายังมีเซรั่มอีกหลายสูตรเลยนะคะ แต่ว่าพันอะรู้สึกว่าพันชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาลองซื้อมาใช้กันได้นะ ส่วนตัวพันชอบนะคะ ชอบจริงๆ แล้วก็คิดว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากตัวนี้เอาไว้ด้วยนะ เรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอามาอยู่ในตัวเลือกแล้วกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมตัวนี้นะคะ ไปลองหาซื้อมาใช้กัน นี่ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าสภาพผิวหน้าจะเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย